สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นดังนี้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นจังหวัด Khon Kaen ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยปีนี้สภามหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มีมติถวายปริญญาพยาบาลศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพร้อมกันนี้ได้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนห้าคนพระราชทานรางวัลพระธาตุพนมทองคำรางวัลสีมอดินแดงรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นและรางวัลศรีกลประพฤกษ์แก่ผู้มีผลงานดีเด่นจำนวน สิบสี่ คนรวมทั้งพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทประกาศนียบัตรบัณฑิตและปริญญาตรีรวมทั้งสิ้น เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่า บัณฑิตได้ชื่อว่าเป็นผู้เปี่ยมด้วยความรู้มีวิชาความรู้ย่อมเป็นที่คาดหวังของคนในสังคมว่าจะนำความรู้ที่มีอยู่ไปปรับใช้ในการทำงานเพื่อสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมและชาติบ้านเมืองแต่การที่บุคคลจะประกอบกิจการงานให้บังเกิดประสิทธิผลได้อย่างแท้จริงนั้นจะใช้เพียงความรู้อย่างเดียวมิได้ยังต้องอาศัยสติความระลึกรู้เป็นเครื่องกำกับควบคุมความคิดและการกระทำของตนด้วยหากบุคคลปฏิบัติงานโดยมีสติรู้เท่าทันความคิดและการกระทำของตนอยู่ตลอดเวลาหมั่นพิจารณาถึงความเหมาะควรในการกระทำสิ่งต่างๆรวมทั้งใคร่ครวญถึงผลที่จะเกิดตามมาอย่างรอบคอบและรอบด้านก็จะสามารถนำความรู้ไปใช้ได้เหมาะสมและถูกต้องอันจะส่งผลให้กิจการงานที่ทำนั้นสำเร็จผลเป็นประโยชน์ได้อย่างแท้จริง ตรงกันข้ามหากบุคคลประกอบกิจการงานโดยไม่มีสติเป็นเครื่องกำกับก็อาจจะก่อให้เกิดผลเสียหายแก่ตนเองแก่งานที่ทำและแก่ส่วนรวมได้บัณฑิตทุกคนจึงต้องหมั่นฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้มีสติรู้ตัวอยู่เสมอจะได้สามารถปฏิบัติงานให้บรรลุผลที่พึงประสงค์เป็นประโยชน์เป็นความเจริญทั้งแก่ตนเองและแก่ประเทศชาติของเราสืบไป จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสิบสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นทรงวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนรวมและปฏิบัติการคณะวิทยาศาสตร์ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อทดแทนอาคารภาควิชาฟิสิกส์ที่ก่อสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยอาคารหลังใหม่นี้ออกแบบจากแนวคิดสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ที่นำองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์เน้นการนำเอาพลังงานธรรมชาติมาใช้ในอาคารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในอาคารประกอบด้วยห้องแสดงผลงาน ศูนย์วิจัยเฉพาะทาง ห้องประชุม ห้องบรรยาย ห้องปฏิบัติการสำหรับการสอน การวิจัย เช่น ห้องวิจัยและปฏิบัติการด้านฟิสิกส์นิวเคลียร์และแม่เหล็ก ทัศนศาสตร์ ฟิสิกส์ และดาราศาสตร์ รวมทั้งห้องปฏิบัติการด้านคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูง คาดว่าการก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งจะใช้ในการเรียนการสอน และการวิจัยของสาขาวิชาฟิสิกส์ สาขาวัสดุศาสตร์และนาโนเทคโนโลยี รวมทั้งภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา การพัฒนาทางวิชาการด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีทั้งของจังหวัดและภูมิภาค เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ ในการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศสืบไป